คำศัพท์คำที่ 643 มาต่อคำศัพท์ N4 นะครับ คำแรกโดโรโบครับโดโรโบคืออะไรโดโรโบก็เคซัสึนิคมัตตาดาชิดูเหมือนว่า จุดจุดจุดโดนตำรวจจับใครโดนตำรวจจับ มาเดาจากคันจินะครับโดโลก็คือโคลนครับ มี น้ำนะครับมีส่วนประกอบของร่างกายนะครับตัวนี้นะครับเป็นศพก็ได้นะครับเอาแบบว่าไปคลุกน้ำโคลนใช่ไหม แล้วก็มีช้อนนะครับเอาตักโคลนมาโปะหน้านะครับอ่ะหน้ามีโคลนแล้วก็มีโบก็คือท่อนไม้ อะไรที่เป็นเส้นตรงเป็นเหล็กใช่ไหมท่อนไม้มีส่วนประกอบของไม้นะครับมีฟุ้งฟิ้งอยู่ข้างบนเป็นไม้ฟุ้งฟริ้งอ่ะนี่เป็นท่อนไม้แบบนี้นะครับนี่เห็นไหม มีท่อนไม้แล้วก็เอาหน้าโปะโคลนพรางตัวไงเข้ามาในบ้านของเราแล้วก็โดนตำรวจจับไปก็คือ โจรนะครับโดโรโบ ต่อไปทีมนาโอสึนาโอรุนาโอรุ นาโอสึ อ๋อตรงเนี้ยมันเสียตรงนี้มันเสียตรงนี้นี่ตรงไหนล่ะมีอะไรเข้าตาเธอแก้ไขมาหน่อยตรงนี้เลยตรงนี้เลยนะครับ แมปเสียบตรงนี้เลยไม้เสียบลูกชิ้นตรงนี้ตรงจุดนี้นะครับแปลว่าโดยตรงก็ได้นะตัวนี้นะครับจิกินะครับชกุเซสึนะ มีคันจิตัวนี้นะครับนาโอสึแปลว่าซ่อมแก้ไขนะครับเกมก็โควาเรตาโนเดนาโอชิมาชิตะเกมมันเสียเราก็เลยไป fix มันไปซ่อมมันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เกมมันเป็นยังไงละ มันได้รับการซ่อมแก้ไขแล้วนะครับสมาโฮชูรินิ出したら直りましたก็คือส่งสมาโฮไปซ่อมนะครับไปชูริเนาะไปซ่อมนะครับเอาส่งไปซ่อมพอส่งไปซ่อมปุ๊บมันก็ดีแล้วนะครับภาษาไทยว่าไง มันก็คือโอเคแล้วเครื่องดีแล้วใช้ได้แล้วนะครับคู่กันคำนี้คู่กัน เป็นสกรรมกับอากรรมกริยาใช่ไหมทีนี้ทีม เปลี่ยนคันจินิดเดิมนะครับนาโอรุความหมายก็ยังคล้ายๆกันอยู่แต่ว่าต้องเปลี่ยนคันจิด้วยนะครับมีน้ำ มีน้ำมีน้ำแล้วก็มีโต๊ะ เอาขึ้นโต๊ะเลยเขาป่วยเหรอเอาขึ้นโต๊ะให้น้ำเขาก่อนตัวนี้คือโต๊ะจำได้ไหมนะครับตัวไทยตัวใดนะไทฟูลมมาเป็นโต๊ะใช่ไหมครับ ไดโดโคโรสถานที่ที่มีโต๊ะนะครับมีโต๊ะปรุงอาหารต่างๆห้องครัวใช่ไหมครับเอาขึ้นโต๊ะให้น้ำเข้าไปรักษาเขาหน่อยนะครับนาไกจิคังนิวอินสเต เบียวกิกะนาโอริมาชิตะ ก็คือเข้าโรงพยาบาลเป็นเวลานานนะไปแอดมิดนะครับนานเลยนอนนานเลยตอนนี้ก็หายป่วยแล้วป่วยมันหายแล้วนะครับเป็นทีมอาการกริยานะครับนาโอตะนั่นเองเบียวกิกะนาโอตะเบียวกิกะนาโอริมาชิตะก็เป็นตัวนี้นะครับเกี่ยวข้องกับการปกครองด้วยนะครับตัวเซจิตัวจินี่เองนะฮะ ปกครองก็ต้องรักษาเยียวยาประชาชนใช่ไหม ต่อไปทีมนาคานาคะนะครับ ให้มา 2 อันนะฮะこの子はなかなか勉強ができるค่อนข้างมากเลยทีเดียว ค่อนข้างดีนะครับ普通よりできるคือได้มากกว่าปกตินะครับ quite good quite good นะครับภาษาอังกฤษ天才かもしれないเขาเรียนได้ค่อนข้างดีเลยนะคนนี้นะครับ คือมากกว่าปกติอาจจะมีพรสวรรค์นะなかなか勉強ができる天才かもしれないอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกความหมายคือของนาคานาคะก็คือ努力しているがなかなか上手にならないไม่ง่าย ไม่เก่งขึ้นสักที พยายามอยู่นะ แต่ว่าไม่เก่งขึ้นสักทีなかなか上手にならないเป็นทีมที่ใช้กับรูปปฏิเสธใช่ไหมครับ ก็มี 2 ความหมายไปนะครับなかなかต่อไปนากาเรรุนี่มีน้ำอีกแล้วนะครับ มีแม่น้ำตรงนี้ มีความไหลไหล คู่กับนากาสึ นากาสึก็คือลาดน้ำนะครับทำให้ไหลไปนะครับออนยังมีอ่านว่าลิวใช่ไหมนากาเรรุก็คือไหลนากาเรรุプールで遊びましたก็คือไปเล่นที่สระว่ายน้ำที่มันไหลอ่ะอาจจะเป็นแบบว่าสระน้ำในสวนสนุกที่มันวนๆๆๆอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่ามันไหลลงมาข้างล่างเป็นสไลเดอร์ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ต่อไปนักคุนารุมี 2 ตัวแต่ความหมายแตกต่างกันนิดเดียวนะครับ ตามคันจิเลย เอาข้างล่างก่อนละกันนักคุนารุตัวนี้ก็คือไนใช่ไหมครับ ถ้าเติมอีเข้าไปนะตัวนี้ก็จะเป็นไนนะครับ ไม่มีอาลิมาเซนไม่มีตัวมุ prefix คือมุมุอิมิไม่มีความหมายเป็น prefix เติมเข้าไปข้างหน้าก็ได้นะครับ มุในนักคุนารุก็คือไม่มีมันหายไปนะครับคากิกะนักคุนาเตะเอนิไฮเรมาเซนกุญแจมันหายไปเข้าบ้านไม่ได้นักคุนาตะหายไปแล้ว หายไปไหนไม่รู้ ก็คือแล้วก็เข้าบ้านไม่ได้ด้วยนะครับ แต่นักคุนารุตัวนี้ก็คืออะไร มันก็ความหมายใกล้ๆกันอยู่ ไม่มีอยู่แล้วนะครับ ก็คือชินใจมาชิโบตัวโบนั่นเองนะครับ ตัวเย่ไปแล้วตายนะครับโซฟูว่าโอโตโตชินักคุนาริมาชิตะมันจะดูดีกว่าคำว่าชินิมัสนิดนึงนะครับ ก็คือเสียชีวิตนะฮะเสียชีวิต ตายนั่นเอง คุณปู่นะครับโอจี้สั่งว่าโอโตโตชิ2 ปีที่แล้วนะครับ ได้เสียชีวิตไปนะครับ ได้ตายไปแล้วนักคุนาริมาชิตะ คำที่ 652 ครับ นาเกรุ ทำอะไรกับบอลครับ โบรุโอนาเกเตะอินุโตะอาโซบิมาสตะเล่นกับหมาโดยการทำอะไรครับ ทำอะไรกับลูกบอล ปาลูกบอลนะครับ ปาลูกบอลใช่ไหมครับ ใช้อะไรปา มือปาครับผม ปาไปไหน อันนี้โต๊ะ เป็นโต๊ะ โต๊ะปาลูกบอลนะครับ แล้วก็มีมือขวาด้วยนะครับ อันนี้เกี่ยวข้องกับมือขวานะฮะ นาเกรุโบรุนาเกเตะ ต่อไปนาซารุนะครับ เป็นคำยกย่องของคำว่าชิมัสนั่นเอง เพราะว่านี่ใช้กับเซมไปเซนเซชะโจนะครับ บอสก็ได้นะฮะ หัวหน้างาน เซมไปก็ เรนชูนาซัตเตอิมัส เซมไปรุ่นพี่นะครับกำลังฝึกซ้อมอยู่ แทนที่จะบอกว่าเรนชูชิเตอิมัสแม้อันนี้ก็จะดูสุภาพยกย่องกว่านะครับ นาเบะ รู้จักเป้านาเบะนะครับทำนาเบะกินในช่วงหน้าหนาวทำอะไร หม้อไฟนะครับ ชาบูชาบู อะไรแบบนี้ หม้อเป็นสีอะไรครับ หม้อเป็นสีทองต้องได้แล้วนะครับ อันนี้เป็น อะไรครับ เป็นช่องน้ำซุปนะฮะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นซุปอะไรก่อน ซุปหมูกระดูกนะครับ นี่ซุปหม่าล่า อีกช่องหนึ่งได้ไหม มี 4 ช่องนะครับ นี่ซุปมะเขือเทศ อันนี้น้ำดำอย่างนี้นะครับ ฟุยุวะมินนาเดะนาเบโอทาเวโอ กินช่วงฟุยุนั่นเอง ก็กินกันนะครับ ทำนาเบะกินกัน เขาก็จะใส่โมจิ ใส่ผักใส่อะไรไปนะฮะ นารุ มีปากครับ แล้วก็มีน้องนกนะครับ นกมีปากไว้ทำอะไร ร้องไง มันดังออดดังโทรศัพท์ดังฟ้าร้องก็ได้ ชามุกะนัตตาโนเดเกนคังเออิกิมาสตะ ก็ไปโถงทางเข้าบ้านนะครับ เพราะว่าออดมันดัง นี่ แต่ว่าชามนี่ก็มาจากแบบระฆังใช่ไหมครับ มันร้องมันดังนะครับ นัตตาโนเดเกนคังเออิกิมาสตะ ไปดูซิใครมานะครับ